15 อัฏฐานบาลี บาลีว่าด้วยความเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ 1. ปฐมวรรคหมวดที่หนึ่ง 1. พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงยึดถือสังขารไรๆโดยความเป็นสภาวะเที่ยง แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงยึดถือสังขารไรๆโดยความเป็นสภาวะเที่ยง 2. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงยึดถือสังขารไรๆโดยความเป็นสุข แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงยึดถือสังขารไรๆโดยความเป็นสุข 3. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงยึดถือธรรมไรๆโดยความเป็นอัตตา แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงยึดถือธรรมไรๆโดยความเป็นอัตตา 4. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงฆ่ามารดา แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงฆ่ามารดา 5. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงฆ่าบิดา แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงฆ่าบิดา 6. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงฆ่าพระอรหันต์ แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงฆ่าพระอรหันต์ 7. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ พึงมีจิตประทุษร้ายทำร้ายตถาคตให้ห่อเลือด แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงมีจิตประทุษร้ายทำร้ายตถาคตให้ห่อเลือด 8. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงทำลายสงฆ์ แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงทำลายสงฆ์ 9. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิพึงนับถือศาสดาอื่น แต่เป็นไปได้ที่ปุถุชนพึงนับถือศาสดาอื่น 10. เป็นไปไม่ได้เลยที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์พึงเสด็จอุบัติพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกัน แต่เป็นไปได้ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว พึงเสด็จอุบัติในโลกธาตุเดียว ปฐมวรรคจบ 15. อัฏฐานบาลี 2. ทุติยวรรคหมวดที่สอง 1. เป็นไปไม่ได้เลยที่พระเจ้าจักรพรรดิสองพระองค์พึงเสด็จอุบัติพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกัน แต่เป็นไปได้ที่พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์เดียวพึงเสด็จอุบัติในโลกธาตุเดียว 2. เป็นไปไม่ได้เลยที่สตรีพึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เป็นไปได้ที่บุรุษพึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 3. เป็นไปไม่ได้เลยที่สตรีพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่เป็นไปได้ที่บุรุษพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 4-6 เป็นไปไม่ได้เลยที่สตรีพึงครองความเป็นท้าวสักกะ ละถึงเป็นมารเป็นพรหม แต่เป็นไปได้ที่บุรุษพึงครองความเป็นท้าวสักกะเป็นมารเป็นพรหม 7. เป็นไปไม่ได้เลยที่กายทุจริตจะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่กายทุจริตจะพึงเกิดผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ 8-9 เป็นไปไม่ได้เลยที่วจีทุจริต ละถึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มโนทุจริตจะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่มโนทุจริตจะพึงเกิดผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ ทุติยวรรคจบ 15 อัฏฐานบาลี 3. ตติยวรรค หมวดที่3 1. เป็นไปไม่ได้เลยที่กายสุจริตจะพึงเกิดผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่กายสุจริตจะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ 2-3 เป็นไปไม่ได้เลยที่วจีสุจริต ละถึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มโนสุจริตจะพึงเกิดผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ แต่เป็นไปได้ที่มโนสุจริตจะพึงเกิดผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ 4. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลผู้ประกอบกายทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เพราะความประกอบกายทุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้ประกอบกายทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะความประกอบกายทุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย 5-6 เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลผู้ประกอบวจีทุจริต ละถึงเป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลผู้ประกอบมโนทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เพราะความประกอบมโนทุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้ประกอบมโนทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะประกอบมโนทุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย 7. เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลผู้ประกอบกายสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะความประกอบกายสุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้ประกอบกายสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะประกอบกายสุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย 8-9 เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลผู้ประกอบวจีสุจริต ละถึงเป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลผู้ประกอบมโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะประกอบมโนสุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่เป็นไปได้ที่บุคคลผู้ประกอบมโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะประกอบมโนสุจริตเป็นเหตุเป็นปัจจัย ตติยวรรคจบ อัฏฐานบาลีที่15จบ